ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ากำลังใจที่เรามอบให้กับตัวเองค่ะ คิดบวกให้กับตัวเองในวันที่เรารู้สึกแย่ ยิ้มให้กับตัวเองในวันที่เราตื่นขึ้นมาและมีลมหายใจค่ะ ฟ้าไม่มืดมิดตลอดกาล เรื่องแย่ๆก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เข้มแข็งเอาไว้กำลังใจดีๆ พลังงานดีๆ จะทำให้ทุกอย่างผ่านไป ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะเจอปัญหา เจอความท้าทายอะไรอยู่ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีให้กับตัวเองเสมอ นั่นก็คือสร้างพลังใจ สร้างพลังชีวิต สร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวเอง ถ้าวันนี้เราอารมณ์ดี คิดดีทำดีพูดดี ยังไงเราก็ต้องเจอเรื่องราวดีๆ เจอคนดีๆ เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน ดังนั้นกำลังใจที่ดีที่สุด คือกำลังใจที่เราสร้างขึ้นมาให้กับตัวเอง ในวันที่เราอ่อนแอสุดๆ และเป็นวันที่เราสร้างกำลังใจให้กับผู้อื่น ในวันที่เขาต้องการเราค่ะ ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเราให้กำลังใจตัวเองเป็นค่ะ
หอบเอาความฝัน มาจมอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงดับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งขึ้นลางถ้วยลาง เพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนลองเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา